สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ พบกันอีกครับกับแนวทางชุดตัวเลขเด่นบนเด่นล่างนะครับชุดนี้ก็ประมาณ30ชุดนะครับ38ชุดนะครับ มาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องอีกเช่นเคยนะครับ มาดูที่สูตรแรกครับใครชอบก็ แคปหน้าจอเราไปทำตามได้เลยนะครับให้ตัวเลข3ตัวนะครับมาอย่างน้อย1ตัวบนนะครับงวดนี้ตามสูตรแล้วครับสูตรเดิมได้ตัวเลข2 3แล้วก็4ครับ มาแน่ๆครับ110หน่วยบน มาต่อกันที่เลขเด่นบนระยะสั้นนะครับ ของ แอด19นะครับ วันนี้นะครับเจ้าของผลงานจับชุดคู่2ตัวบนให้นะครับคือ98 99แล้วก็89มาดูสูตรนี้กันอีกสูตรครับสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ก็ตัวเดียวจริงๆนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับงวดนี้ให้ตัวเลข9นะครับวิ่งบนตัวเดียว สงสัยอะไรก็ ลองทักทายไปสอบถามเจ้าของผลงานได้เลยนะครับ ID Line อยู่ด้านล่าง มาดูหนึ่งแนวทางกับชุดตัวเลขเด่นบนนะครับมาอย่างน้อย1ตัวนะครับบางครั้งก็มา2ตัวครับ เป็นแนวทางครับมีตัวเลข8 5 9แล้วก็7นะครับสูตรนี้ ตามต่อด้วยชุดนี้ครับของ8ประมาณนี้ครับ2ตัวมา1ตัว110หน่วยบนวันนี้ให้ตัวเลข3กับ4ผลงานก็เดินดีนะครับสูตรนี้ มาดูแนวทางตัวเลขเด่นล่างมาครบกันบ้างครับวันนี้จะครบหรือไม่ครบก็รอลุ้นกันนะครับแต่สถิติที่ผ่านมายังไม่เคยพลาดนะครับ ใครที่ชอบผลงานเจ้าของผลงานชุดนี้นะครับเด่นล่างมาครบครับตัวเลข0 2 5และก็9มาดูอีกหนึ่งสูตรบนของอาจารย์วิรัตครับ บนตัวเดียวนะครับสูตรนี้ทำได้เลข7นะครับงวดนี้ มาดูอีกหนึ่งสูตรของอาจารย์วิรัตครับสูตรนี้ วิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้ก็แม่นมานานเหมือนกันนะครับ งวดนี้ได้ตัวเลข1นะครับ มาดูอีกหนึ่งสูตรครับของอาจารย์วิรัตครับ สูตรนี้ก็ เด่นบนตัวเดียวนะครับก็เดินดีมาหลายงวดเหมือนกันครับงวดนี้สูตรนี้ได้ตัวเลข1นะครับ ก็1ชนกัน2สูตรแล้วนะครับอีกสูตรหนึ่งก็เป็นเลข7ก็จะเป็นตัวเลขอะไรนั้นก็ไม่เดาให้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็นำไปจับคู่กันเอาเองแล้วกัน มาตามต่อกันที่เลขวิ่งบนของ by PPP กันบ้างครับวันนี้ by PPP ให้วิ่งบน1กับ2 มาดูแนวทางของผาสวรรค์บรรเลงเลขนะครับแบ่งปันแนวทางด้วยรัก แอดยายผานะครับ งวดก่อนนะครับ เลขบนเลขล่างเลขดับหลุดนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นคู่ชุดบนล่างนะครับชุดเด่นนะครับมี67 68 60 61 64 97 98 90 91 94 27 28 20 21 24 37 38 30 31 34 57 58 50 51 54ครับก็หาเด่นหาดับไปตัดลุ้นดูนะครับถ้า มีงบประมาณพอก็จัดหมดเลยก็ได้ครับเด่นบนล่างงวดนี้ ด้วยรักแอดยายผาครับ ก็มาดูผลงานย้อนหลังของด้วยรักแอดยายผากันบ้างนะครับเนี่ยครับ สองงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างจริงๆนะครับก็ลองดูครับ มาดูแนวทางสูตรกับดักล่างกันบ้างครับมีให้เห็นแน่ๆครับ1ตัว สูตรกับดักล่างงวดนี้คือ0 1 3 แล้วก็5มาต่อกันที่เลขเด่นบนอินทรเทวนครกันบ้างครับ เลขเด่นบนงวดนี้4ตัวเลขครับมี2 5 6และก็9มาตามต่อที่เลขเด่นล่างของวิมลพวงน้อยนะครับ ก็ เป็นชุดตัวเลขเด่นนะครับงวดนี้เด่นล่าง5 6และก็7นะครับมาอย่างน้อย1ตัว ตามต่อกันที่เลขวิ่งบนนะครับของ EQ 3วันนี้ สูตรนี้วิ่งบน7กับ8มาดูหลัก10ล่างงวดนี้นะครับชนกันที่เลข3นะครับ ตามสูตรนะครับ แล้วก็มาดูหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ชนกันที่เลข6นะครับจับคู่ประกบคู่ชุดนี้ตามสูตรได้3663นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ มาดูผลงานเจ้านี้กันบ้างครับ ลิขิตฟ้าลึกจะสู้มาหน้าตนนะครับ3ตัวบนครับ730 259 359 351 537 27 9 7 4 1 3 2 7 8 3 7มาดูตัวเลขหลักร้อยสูตรใหม่เจ้านี้กันอีกครับ ก็งวดนี้ให้ตัวเลข4นะครับหลักร้อยสูตรใหม่ ย้อนหลังกลับไปก็เดินดีครับให้ตัวเลขหลักร้อยไม่มากตัวครับบางครั้งก็1ตัวบางครั้งก็2ตัวแค่นั้นเอง มาดูสูตร เด่นตัวเดียวทดลองสูตรกันบ้างครับเด่นบนตัวเดียวสูตรนี้ได้ตัวเลข1นะครับ มาดูแนวทางสูตร2ตัวบนของคุยสอบกล่าวกันบ้างครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับก็วันนี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับจับคู่แล้วนะครับมี 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะครับก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับก็งวดที่ออก750นะก็เป็นตัวกลับนะครับ มาดูแนวทางชุดตัวเลขหลักหน่วยล่างสูตรนี้กันต่อครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้7 8 9หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านงวดนี้สูตรนี้หลักหน่วยล่างให้9 0และก็1มาดูแนวทางการจับคู่บนกันบ้างครับ ใช้ตัวเลขจาก3สูตรนี้แหละครับมาจับ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่เดินดีในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จับแล้วนะครับตัวเลข3ตัวมี952 962 972 052 062 072 152 162และก็172ครับเป็นแนวทางนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาดูสูตรนี้ครับสูตรปักหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนนะครับ ก็เดินดีมาหลายงวดครับงวดนี้สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับหลักหน่วยบนมี0 2 3และก็6มาดูหลัก10หลักหน่วยล่างของ สมหมาย @K13 กันบ้างครับเริ่มที่หลัก10ล่างครับงวดที่35หาตัวเลขหลัก10ล่างครับมี0 1 2 5 7นะครับส่วนหลักหน่วยล่างก็จะมี6 7 8 9 1และก็2มาดูหนึ่งแนวทางเลขเด่นบนของเจ้านี้กันบ้างครับเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณเด่นบนวันนี้ให้1กับ8ส่วน2ใบนี้นะครับก็จะเป็นเลขเด่นบนของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เข้ามาเดินดีนะครับนี่สถิติให้ดูย้อนหลัง2งวดนะครับที่ผ่านมา มาดูหนึ่งแนวทางเลขเด่นบน JP ครับ ให้ตัวเลข2ตัวมาอย่างน้อย1ตัวนะครับตามสูตรครับได้ตัวเลข7กับ0มาที่แนวทางเลขวิ่งล่าง9เงิน9ทองกันมาครับขวามืองวดที่ผ่านมาให้วิ่ง7ก็ผ่านนะครับวันนี้วิ่งล่าง9เงิน9ทองให้วิ่งที่เลข5มาดูตัวเลขวิ่งบน9เงิน9ทองกันบ้างครับ16กันยายนนี้นะครับให้วิ่งบนที่เลข6มาดูแนวทางแอดเพชรกันบ้างครับเริ่มที่หลักร้อย นะครับงวดนี้หลักร้อยบนนะครับชนกันที่เลข4นะครับ ก็มาดูหลัก10หลักหน่วยนะครับหลัก10ชนกันที่เลข9นะครับส่วนหลักหน่วยนี่แอดเพชรให้ที่เลข2นะครับ ประกบชุดได้092มาดูหนึ่งแนวทางชุดพิเศษไม่แค่ดับนะครับของอาจารย์ชัย ประกบชุดให้ บนล่างมี61 62 65 67 81 85 86 89 09 49 79 12และก็52มาดูแนวทางของหวยชุมแพกันบ้างครับ4สูตรนี้มีอะไรบ้างนะครับถึงจะจับแล้วได้3ตัวตรงนะครับ ก็สูตรแรกได้3กับ4สูตรที่2ได้1กับ2สูตรที่3ได้0กับ1สูตรที่4ได้5 6และก็7เจ้าของผลงานจับให้3ตัวบน4 6 1 4 6 0 3 6 1 3 6 0 2ตัวบน6 1 6 0 4 1 4 0 3 1และก็30มาดูผลงานเจ้านี้ครับ บุญมนัสลักษณะผลนะครับ2บน นะครับสูตรหนึ่งก็เป็น แนวทางนะครับชุดบน ก็ดูนะครับสถิติย้อนหลังครับ จับดีๆเข้า3ตัวบ้าง2ตัวบ้างนะครับ2ตัว บน2ตัวโต๊ดบ้างนะครับงวดนี้แถวบนมีตัวเลข6 7 8นะครับแถวล่างมีตัวเลข9 1และก็2มาดูหนึ่งแนวทางของแอดนันรวยด้วยสูตรนะครับล่าง2สูตรนะครับ ชนจับวิ่งเด่นนะครับตามสูตรครับชนกันที่เลข8นะครับล่างวันนี้สูตรของแอดนัน มาดูที่ชุดนี้ครับซื้อหวยยังโยมนะครับ เจ้านี้ก็บอกว่าของแท้ต้นตำรับนะครับก็ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับนำมาฝากท่านผู้ชม นะครับ3ตัว943 946 2ตัว34และก็38มาปิดท้ายคลิปนี้กันที่เลขเด่นหลักร้อยบนของรัฐเกตแก้วสิริกันบ้างครับ5ตัวเลขหลักร้อยบนรัฐเกตแก้วสิริ มี0 1 3และ5และก็7นะครับ ก็นี้นะครับเป็นแนวทางชุดตัวเลขเด่นบนล่างประจำงวดวันที่16กันยายน2564นี้นำมาฝาก FC แฟนช่อง นะครับเพื่อนำไปพิจารณาชอบเจ้าไหนก็เลือกเจ้านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ